กิจกรรมเด่นของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราชในด้านที่สอง ได้แก่ด้านการผลิตพันธุ์สัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สำคัญ ปลาหมอชุมพรหนึ่งแบบแปลงเพศ เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมในพื้นที่ภาคใต้ เนื่องจากเหมาะสมที่จะเลี้ยงในพื้นที่ภาคใต้ที่ส่วนใหญ่เกษตรกรมีสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมัน โดยปลาหมอชุมพรหนึ่งสามารถเลี้ยงได้หนาแน่น กินอาหารน้อย เป็นปลาที่เลี้ยงง่ายโตไว ตอบรับอาหารลดต้นทุนได้ดี มีความคุ้มทุน ราคาจำหน่ายผลผลิตสูง และสามารถนำมาแปรรูปได้หลากหลายเมนู มีเกษตรกรรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ปลาหมอจำนวนสองแปลง ได้แก่แปลงใหญ่ปลาหมอจังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช สามารถผลิตปลาหมอชุมพรหนึ่งแปลงเพศได้จำนวน สองแสนสามหมื่นห้าพัน ตัว และจำหน่ายในโครงการเงินทุนหมุนเวียนในการผลิตพันธุ์ปลาพันธุ์กุ้งและพันธุ์สัตว์น้ำอื่นๆได้ มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท และยังมีงานเด่นของศูนย์ซึ่งสามารถติดตามรับชมงานเด่นที่น่าสนใจได้ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ